สวัสดีค่ะพี่น้องฟังฝ่ายสุขุสุขคนมือนี้ก็มาพอกันแล้วกับกระแตน้อยหอยสังที่เต็นท์มังกรโนนสูงจังหวัดอุดรธานีจ้า มือนี้ตามที่ทุกคนรอคอยผู้ใดที่กำลังรอคอยรถตอนเดียวงามๆเนี่ย ก็มาเบิ่งอีกจักหน่อยนะจ้า สำหรับตัวนี้โตโยต้ารีโว่ตอนเดียวเด้อพี่น้องตัวนี้ต้องบอกว่าครบพร้อมเสิร์ฟมากมีทั้งขอกให้ กระเสริมแหนบเข้าล่อยให้เรียบร้อยรถพร้อมแลนพี่น้องตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2564 จ้ะเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีดีเซลเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้รถสวยๆสายบรรทุกต้องบอกว่านานี่นาบักทุเรียนอีพ่ออีแม่จ้าไปขนมาเลยจ้าไปขนลงมาขายบ้านเฮาได้เลยเงาะมังคุดก็ตามกันมาเลยค่ะพี่น้องแต่ต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้เด้อกระเตอยากกระซิบอยากกระซิบจ้าโกมดให้ดาวแค่7 บาทเท่านั้นจ้าดาว7 บาทเท่านั้นจ้าตอนนี้งวดอยู่ที่ 9,700 บาทเท่านั้นจ้า เสือเห็นแล้วจากบาทเนี่ยแต่ขันอีพ่ออีแม่ว่าอุ๊ยกระแตอยากได้แบบสนเลยนะสนเลยนะว่ามาสิอ่ะกระแตสิว่าราคามวนม้วนให้ฟังสำหรับตัวนี้นะพี่น้องได้งามๆครบแบบนี้เลยสดกระแตขายเพียง 520,000 บาทเท่านั้นจ้า สำหรับผู้ใดเห็นแล้วต้องบอกว่าสายบรรทุกเพราะว่าบรรทุกทุกรูปแบบที่ต้องใส่เสริมแหนบเพลาลอยรถคอกแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ยมาได้เลยตามหากันได้เลยที่เต็นท์มังกรโนนสูงจังหวัดอุดรธานี เต็นท์มังกรโนนสูงขายดีขายถูกจนโรคตะลึงฝากไว้สักคันนี้นะจ๊ะ